สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้ พาเพื่อนๆมาชมสวนบัวนะครับผม เป็นหนองบัว ที่มีบัวสีครีมนะครับผมเนาะ วันนี้กับบรรยากาศ ช่วง มีฝนตก นิดๆนะครับผม มาฟังเสียงธรรมชาติ ฟังเสียงนกด้วยกันนะครับผม วันนี้เก็บภาพบรรยากาศ หนองบัวอีกณจุดหนึ่งครับผมที่ใกล้ๆกับริมฝั่งหนองหารนะครับผม มาฟังเสียงนกร้องนะครับผมช่วงยามเย็นนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเก็บ ภาพบรรยากาศชมไปพร้อมๆกันนะครับผม อากาศกำลังสบายๆนะครับผม ช่วงประมาณสักโมงเย็นนะครับผม วันนี้มีฝน ลงเม็ดนิดหน่อย เก็บภาพ สวนบัวเล็กๆนะครับผม กำลังเบ่งบานเต็มที่เลยให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม กับบรรยากาศสบายช่วงยามเย็นนะครับผม ลมพัดผิวไหว ทำให้รู้สึกสบายกายสบายใจนะครับผม ครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับผมเนาะเห็น ใบไม้ผิวไหวนะครับผม ครับ เขาเรียกว่าบึงแล้วกันนะครับผมเนาะเป็นบึงบัว สีครีมนะครับผมเป็นภาพที่ผมว่า เป็นดอกไม้ประจำ ที่เกิดขึ้น อาจจะมีสีสันที่แตกต่างกันไปนะครับผม แต่บัวสีครีมนี่ก็สวย ชมแล้วรู้สึกสบายตาแล้วก็สบายครับผม นะกับภาพบรรยากาศ ครับผมให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม กับอีกณจุดหนึ่ง ที่อยู่ใกล้ๆกับริมฝั่งหนองหารครับผม วันนี้รู้สึกบัว ชูช่อ ทำให้รู้สึกสบายตาสบายใจนะครับผม ได้ยินเสียงนก ร้องกับธรรมชาติที่ยังคง สดใส กับบรรยากาศ ร่มรื่นสบายๆนะครับผมกับเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับผม ครับผม ทำให้รู้สึกสายตาสบายใจนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมและรับฟังมาตลอดนะครับผมสวัสดีครับ